สวัสดีครับ
ครับ
MC2
จ้า
ช่วงแนะนำแนะนำ
แนะนำอะไร
อ่าแนะนำว่า KUNAI มาแล้ว
เอ้ยเอาพี่แอดมาหน่อยดิเบาว่ะ
เชียร์ดังเหรอ
เบาไป
อ๋อ
อ่าโอเค
ออกคืนนะ
ก็
หาค่ำกินเช้า
เอ้ย
อ้าว KUNAI มาแล้ว
อะไรนะ
KUNAI มีดมีดเฟี้ยง
ที่อยู่มีนบุรี
เออครูนอก
คูนอกคูใน
ครูบอล
คูบอล
KUNAI
คู่ใน
อ่ามันเป็นมีดเฟี้ยงมีดฟาง
ครับผม
อ่า
แต่ขอความกรุณามึงไม่ต้องเทสอีกนะครับกูขี้เกียจหลบ
คราวหน้าแล้วกัน
อ่า
ครับอ้าวมาแนะนำกันก่อนไอ้มีดเนี้ยมันใช้เฟี้ยงได้
จ้า
แต่ว่าผมตั้งคมให้มันใช้งานทำทำปกติก็ได้
อ่า
อ่าถูกไหม ไม่จำเป็นต้องเฟี้ยงอย่างเดียว
จ้า
นะครับแต่ทีนี้ถ้าเฟี้ยงเนี่ย เอ่อแนะนำเรื่องเป้าดีกว่า
จ้า
เป้าที่ใช้ถ้าเป็นไม้อัดมันเด้งเลย
อ่า เออ
ให้มันเป็นพวกชานอ้อยอ่ะ
อ่า
เออพวกเป้าชานอ้อยอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ่า
ซึบเข้าไป
อ่า
วิธีเฟี้ยงเนี่ยไม่ยาก
อ่า
นะครับแต่เฟี้ยงให้มันเข้าเป้าอะยาก
นั่นไง
นั่นไงเพราะไอ้มีดพวกเนี้ยเฟี้ยงไปปั๊บ
ปั๊บ
มันก็จะพุ่งไปอย่างเงี้ยของมันปกติ
ปั๊บ
ถูกไหมเพราะปกติน้ำหนักอ่ะมันถูกออกแบบมาน้ำหนักมันจะอยู่ที่กลางๆตรงเนี้ย
ปั๊บ อืม
เออเวลาเฟี้ยงมันจะไปอย่างเงี้ยแฟบเหมือนตอร์ปิโดอ่ะ
เฟบ ปั๊บ
มันไม่มีทางไปอย่างนี้
เฟบ
นะครับแล้วมีอีกทีคือถ้ามึงเฟี้ยงโง่มันจะหมุนไปอย่างนี้
เออ
เออนึกว่าผมไหม
เออ
อ่าวิธีเฟี้ยงมันจะเหมือน projectile เรียนฟิสิกส์ยัง คือ
ผมจบศิลปภาษาครับพี่
เออฟังกูทำตามนี้ให้มันไปอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ลงอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่ถ้าถ้าแรงตรงก็คือมันจะโค้งไปอย่างนี้
เออ
แต่ถ้ามึงเฟี้ยงตรงๆมันจะตกตามน้ำหนักโลกเพราะโลกมันมี
อ่า
gravity
นั่น
อ่า อะไรวะพี่
นั่นไปกันใหญ่ได้อีอ่ะ
มีแรงโน้มถ่วง
เออ
ใช่ไหมคุณก็ต้องเฟี้ยงให้มันแบบปึ๊กแม่นๆหน่อย
เออ เออ
ไปลองดูแล้วกันถ้าบ้านมีพื้นที่
นั่น
นะครับ การคอกล้อมไม่ดีนะเฮ้ย
เออ
เออคุณอยากจะทำนะ
เออ
เออถ้าบ้านใครอยู่ต่างจังหวัดอ่ะมีพื้นที่มีคันนงคันนา
เออ เออ
และที่สำคัญอย่าเอาหางไปผูก
เพราะว่า
คุณอาจจะเคลี้ยงไปแล้วมือมึงเสือกไปจับไอ้เหี้ยนี่
อืม
มันจะดึงไอ้นี่กลับมาหามึง
ปั๊บแล้วมันจะปักเข้าพุงมึง
ใช่ ไม่ต้องไปทิ้งหาง
อืม อืม
นะไม่ได้อยู่ตามโรงเจ
เออ
นะไม่ต้องทิ้งหาง เฟี้ยงถึงไหนถึงนั่นแต่ไปดักมันไว้หน่อยนะครับเฮ้ยนี่ของจริงนะเว้ย
อืม อืม
เออไม่ใช่ธรรมดา
เหล็กเป็นเหล็กอะไรครับเฮีย
เขาออกแบบมาแล้ว เอส เค ห้า นะครับ
เอสเค ห้า ครับซองครับ
อ่า ซองเป็นหนัง
ภาพยนตร์
เพราะใครเด็กหมด ทำนี่ก่อน
<laughs>
<laughs> เพื่อให้มันได้ไง
จ้า
นี่ไงลูกพอซื้อมาแล้วคุณนาย
นั่นไง
อ่า อยากเป็นนินจาใช่ไหมซื้อนี่ไปฝากลูกมึง
เออ เออ
ลูกมึงจะเป็นนินจาเลย
นั่นไง
เออไปหัดโพกหัวให้ดี
จ้า
นะสนใจมาดูที่ร้านได้ MC2 ผลิตแล้วเอ่อมีห้าเล่มซีรีส์แรกอันนี้ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า
จ้า
นะครับเดี๋ยวจะเอาไป test นะครับ
จ้า
ตัวนี้ไม่ขายจะเอาไป test
จ้า
พอ test เสร็จขายราคาขึ้นยับ ไป test ก่อนแล้วกันอ้าวสนใจมาดูได้ และไอ้มีดต่างๆ ในโลกใบเนี้ย
จ้า
MC2 จะผลิตออกมาให้ดู ในราคาที่จับต้องได้
จ้า
อันนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ
จ้า
ราคาไม่แรง
จ้า
นะ ลองมาดูแล้วกัน
จ้า
อ่าสวัสดีครับ
จ้า